สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านช่อง YouTube ของคุณครูนุชในช่วงสถานการณ์โควิดกันนะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียนของเราได้ ดังนั้นคุณครูก็เลยจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ขึ้นผ่านช่อง YouTube ของคุณครูนุชนะคะ เดี๋ยวครูนุชจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์ผู้ปกครองและผู้ปกครองให้เด็กๆ เปิดดูแล้วฝึกอ่านหนังสือ ฝึกเขียนหนังสือทำการบ้านตามที่ครูนุชได้ทำให้เด็กๆดูกันนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดมากเลยนะคะ เด็กๆ ทางที่ดีเด็กๆควรงดเดินทางออกนอกพื้นที่บ้านของตนเองนะคะ หรือถ้ามีความจำเป็นจะต้องตามคุณพ่อตามคุณแม่ออกนอกบ้าน ก็ให้สวมอะไรคะเด็กๆ สวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคจากคนอื่นเข้ามาสู่ตัวของเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เด็กๆจะต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์ขวดเล็กๆก็ได้ค่ะ ตามขนาดที่พกพา เวลาไปไหนมาไหนซื้ออะไรหยิบจับอะไรก็ต้องทำอะไรคะ ฉีดล้างมือบ่อยๆ เพื่อที่มือ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามือเป็นแหล่งที่เราใช้สัมผัสส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่น จับตา จับหน้า จับปาก หรือหยิบอาหารเข้าปาก ดังนั้นมือเนี่ยแหละค่ะ เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคที่ดีอย่างหนึ่งเลย เราจึงต้องมีการล้างมือบ่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนการสอนกันเลยนะคะ เริ่มจากอันดับแรกเราจะอ่านหนังสือกันก่อน เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เตรียมอ่านหนังสือกันพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีพี่ลูกชุบมาคอยช่วยครูนุชในการเรียนหนังสือของเด็กๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านหนังสือกันก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่หน้าสระอานะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกับพี่ลูกชุบเลยนะคะอ่ะพร้อมนะคะ เวลาอ่านหนังสือตาเราจะต้องดู หูเราจะต้องฟัง ปากเราจะต้องอ่าน ให้เสียงดังฟังชัด แล้วนิ้วเราอย่าลืมชี้นะคะ เราจะได้จำได้ว่าเราอ่านตัวอะไรบ้างอ่ะพร้อมนะคะสระอาลากข้าง
สระอาลากข้าง
อาอา
อาอา
สาลา
สาลา
สออาสาลออาลา
สออาสาลออาลา
สาลา
สาลา
ราคา
ราคา
รออาราคออาคา
รออาราคออาคา
ราคา
ราคา
ต่อไปนะคะทอทหารทออาทา
ทอทหารทออาทา
ยอยักษ์ยออายา
ยอยักษ์ยอายา
ทายา
ทายา
ขอไข่ขออาขา
ขอไข่ขออาขา
ชอช้างชออาชา
ชอช้างชออาชา
ขาชา
ขาชา
คอควายคออาคา
คอควายคออาคา
ถอถุงถออาถา
ทอถุงถออาถา
คาถา
คาถา
พอสำเภาพออาภา
พอสำเภาพาอาภา
สอฤาษีสออาสา
สอฤษีสออาสา
ภาษา
ภาษา
รอเรือรออารา
รอเรือรออารา
คอควายคออาคา
คอควายคออาคา
ราคา
ราคา
วอแหวนวออาวา
วอแหวนวออาวา
จอจานจออาจา
จอจานจออาจา
วาจา
วาจา
มอม้ามออามา
มอม้ามออามา
หอหีบหออาหา
หอหีบหออาหา
มาหา
มาหา
ออ่างออาอา
ออ่างออาอา
สอเสือสออาสา
สอเสือสออาสา
อาสา
อาสา
สอศาลาสออาสา
สอศาลาสออาสา
ลอลิงลออาลา
ลอลิงลออาลา
สาลา
สาลา
ข้างล่างให้ฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ตามานา
ตามานา
อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามานา
ตามานา
สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาษาไทยเล่มสีเหลืองกันเลยนะคะเด็กๆ เปิดไปแบบฝึกหน้าแรกค่ะ ช่องด้านบนนะคะ ตรงนี้คุณครูนุชเขียนชื่อไปให้แล้ว เด็กๆก็ต้องเขียนชื่อแบบที่ครูนุชเขียนไปให้ ทุกหน้าเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเขียนคำว่าอนุบาล 3/1เรามาเริ่มกันนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
สอเสือ
สอเสือถูกต้องเด็กๆเขียนสอเสือลงไปในช่องว่างเลยนะคะ สอเสือกับสระ
อะ
มีสองหัวเรามาอ่านกันค่ะ สอ
สอ
อะ
อะ สะ
เก่งมากค่ะ อีกครั้งนะคะ สอ
สออะ
อะ สะ
สะ
ต่อมานี่ตัวอะไรเอ่ย
นอหนู
นอหนู แล้วก็เขียนนอหนูลงไปในช่องว่างนะคะ นอหนู สระอะไรด้วยคะ
สระอะ
สระอะนะคะ เรามาอ่านพร้อมกัน 1 2 3 นออะนะ
นอ อะ นะ
เก่งมากค่ะ ต่อมาตัวอะไรเอ่ย
ปอปลา
ปอปลาเขียนปอปลาลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ ต่อมาสระอะไรคะ
สระอะ
เขียนสระอะลงไป เรามาอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3ปอะ
ปออะปะ
เก่งมากต่อมานี่ตัวอะไรเอ่ย
กอไก
ก่อไก่เราเขียนกอไก่ลงไป อันนี้สระอะไรคะ
สระอะ
เขียนสระอะค่ะ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ1 2 3
กออะกะ
ต่อมาเราเปิดไปหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างให้เด็กๆเขียน freehand แบบที่พี่ลูกชุบเขาเขียนลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวกอไก่ ขอไข่ ขอขวด แล้วก็ขอควายทำหน้านี้อีกหนึ่งหน้านะคะเด็กๆ วิชาต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์เล่มสีชมพูนะคะเด็กๆเด็กๆเปิดไปหน้าแรกเลยนะคะ นี่เลขอะไรเอ่ย
ศูนย์
ศูนย์อะไรเอ่ย
อาราบิก
ศูนย์อาราบิกนี่ล่ะคะ
ศูนย์
ศูนย์อะไรเอ่ย
ศูนย์เลขไทย
ศูนย์เลขไทยต่อมาอ่านตามคุณครูนะคะสอสารา
สอศาลา
สระอู
สระอู
นอหนู
นอหนู
ยอยักษ์
ยอยักษ์
การัน
การัน
สออูนอศูนย์
สออูนอศูนย์
อ๋อเด็กๆเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ เขียนอนุบาล3/1ลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะเด็กๆต้องเขียนตามรอยเส้นประและบรรทัดนี้แต่เดิมมันจะว่างเว้นเอาไว้ให้เด็กๆเขียน freehand แบบที่พี่ลูกชุบเขียนให้นะคะอันนี้คือศูนย์อาราบิก ตรงนี้คือศูนย์ไทยเด็กๆก็ต้องเขียนด้วยนะคะและด้านล่างเป็นคำอ่านสอสาราสระอูนอหนูยอยักษ์การันที่อ่านว่าศูนย์เด็กๆก็ต้องฝึกเขียนภาษาไทยลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ
ศูนย์ไทย
วันนี้เสร็จแล้วหน้าต่อไปค่ะ หน้าเลขอะไรคะเด็กๆ <coughs> เลข 1นี่1อะไรคะ
หนึ่ง หนึ่งอาราบิก
1อาราบิกอันนี้1อะไรคะ
หนึ่งไทย
1 ไทยและอันนี้1อะไรคะ
หนึ่ง
1เป็นตัวหนังสือเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะหอหีบ
หอหีบ
นอหนู
นอหนู
สระอึ
สระอึ
งองู
งองู
ไม้เอก
ไม้เอก
ต่อนะคะ หอหีบ
หอหีบ
นอหนู
นอหนู
สระอึ
สระอึ
งองู
งองู
ไม้เอก
ไม้เอก
หอนออึงอหนึ่ง
หอนออึงอหนึ่ง
ไม้เอกหนึ่ง
ไม้เอกหนึ่ง
เด็กๆก็เขียนเลข1ตามรอยเส้นปะเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียน freehand แบบที่พี่ลูกชุบเขาเขียนไว้ให้ดูก่อนแล้วนะคะเห็นไหมคะเขียนให้สวยนะคะเลข1นะคะตามด้วยเลข1ไทยตรงนี้หนูๆก็ต้องเขียนกันเองนะคะแล้วก็เลข1ที่เป็นตัวหนังสือนะคะ
สือ
และเดี๋ยวเราไปดูการบ้านภาษาอังกฤษกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ด้านบนเด็กๆ เขียนชื่อ เขียนชั้นอนุบาล3/1เลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรก A A
A A
Apple
Apple
Ant
Ant
Arm
Arm
A A
A A
Apple
Apple
Ant
Ant
Arm
Arm
B B
B B
B
B
Book
Book
Ball
Ball
B B
B B
B
B
Book
Book
Ball
Ball
อันนี้เด็กๆทำเป็นการบ้านทำช่วงเย็นๆก็ได้นะคะ อีกหนึ่งหน้า อ่ะ วันนี้ลากันไปเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ให้ห่างไกลจากโควิด สถานการณ์โควิดดีขึ้น เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ